สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูขนมหวานมาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ ในเมนูน้ำกะทิวุ้นมะม่วงสาคู เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิกันก่อนค่ะ ก็ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะจำนวน 300 กรัมค่ะนำมาผสมกับน้ำสะอาดจำนวน 100 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายอีก 80 กรัมค่ะ แล้วก็เกลือป่นอีกครึ่งช้อนชา ได้แล้วก็นำมาต้มด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ และพอกะทิเริ่มเดือดก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เราจะไม่ต้มนานค่ะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมันจะไม่อร่อยนะคะ จากนี้ก็ยกลงจากเตาแล้ววางพักไว้ให้เย็นสนิท แล้วค่อยนำไปแช่ตู้เย็นสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เราจะเสิร์ฟแบบเย็นๆค่ะ ต่อมาเรามาทำในส่วนของวุ้นมะม่วงกันต่อเลยนะคะ ใช้น้ำสะอาดจำนวน 400 กรัมค่ะ ผสมผงวุ้นลงไปจำนวน 2 ช้อนชา คนให้ผงวุ้นจมตัวลงไปในน้ำนะคะ จากนี้ก็พักไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ ให้ผงวุ้นเราอิ่มตัวนะคะ ระหว่างรอเรามาเตรียมตัวเนื้อมะม่วงกันต่อเลยค่ะ ก็ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะจำนวน 200 กรัมค่ะ ผสมน้ำเปล่าลงไปจำนวน 100 กรัม เสร็จแล้วก็นำมาปั่นให้ละเอียดค่ะ ได้แล้วก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาต้มตัววุ้นกันต่อเลยค่ะ ก็นำมาตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนผงวุ้นของเราละลายดีค่ะ ค่ะ ตรงนี้ตัววุ้นของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ ให้สังเกตที่ทัพพีก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีเม็ดวุ้นติดทัพพีแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ พอเริ่มเดือดก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะจำนวน 150 กรัม คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนี้ก็ใส่ตัวเนื้อมะม่วงปั่นที่เราเตรียมไว้ตามลงไปเลยค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ได้แล้วก็นำไปเทใส่ถาดได้เลยค่ะ วันนี้ถาดที่ใช้ก็เป็นขนาด 8x8x2 นิ้วนะคะ ความสูงของวุ้นที่ได้ก็จะไม่หนามากค่ะ ก็ช้อนเอาฟองอากาศออกนะคะ ตัววุ้นของเราจะได้เนียนๆค่ะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ให้เขาเซ็ตตัวดีค่ะ ต่อมาเราก็มาเตรียมตัวสาคูกันต่อเลยค่ะ ต้มน้ำสะอาดจำนวน 800 มิลลิลิตรให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่สาคูลงไปจำนวน 100 กรัมค่ะ ก็คนให้เม็ดสาคูกระจายตัวไม่ให้ติดกันค่ะ จากนี้เราก็จะต้มทิ้งไว้เป็นเวลา 10 นาที ระหว่างนี้ก็หมั่นคนเรื่อยๆนะคะ สาคูจะได้ไม่ไหม้ติดก้นหม้อค่ะ เมื่อต้มจนครบเวลาแล้วก็จะได้ลักษณะสาคูที่เป็นตากบแบบนี้นะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็บ่มตัวสาคูให้สุกดีต่ออีกเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ ลักษณะของเม็ดสาคูที่ได้เขาก็จะใส่ทั้งเม็ดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะนำไปล้างเอาเมือกสาคูออกค่ะ เราก็จะกรองผ่านกระชอนเอาแต่เม็ดสาคูไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ล้างผ่านน้ำเปล่าอีกสักหนึ่งรอบค่ะ ได้แล้วก็นำไปเทใส่ชามพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ตรงนี้วุ้นของเราก็เซตตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เรามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆกันเลยค่ะ ก็ดันขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ตัววุ้นของเราก็หอมกลิ่นมะม่วงแล้วก็สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจากนี้เราไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ก็ใส่ตัววุ้นมะม่วงลงไปก่อนเลยค่ะ ปริมาณก็ตามชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยเม็ดสาคูค่ะ เสร็จแล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิที่เราแช่เย็นเตรียมไว้นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตัววุ้นมะม่วงหอมๆนะคะ แล้วก็สาคูนุ่มๆค่ะ เสิร์ฟคู่กับน้ำกะทิที่อร่อยหวานมันนะคะ ก็เข้ากันเลยทีเดียวค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้แล้วก็ไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ